สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุน ETF ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ คือ DGRW ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยบอกว่ากองทุนนี้เขาเน้นลงทุนในหุ้นปันผลคุณภาพดีที่มีแนวโน้มเติบโต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าอะไรที่ทำให้ DGRW เขาแตกต่างจากกองอื่น โดยเฉพาะการมองที่ไม่ใช่แค่เรื่องปันผลสูงอย่างเดียว มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ DGRW นี่คืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ DGRW ชื่อเต็มๆ คือ WisdomTree US Quality Dividend Growth Fund ค่ะ เป็นกองทุนที่ก่อตั้งถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะปี 2013 นะคะ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือไม่ได้หาแค่หุ้นที่ปันผลสูงๆ อย่างเดียว แต่จะเน้นหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องมีคุณภาพดีด้วย และที่สำคัญคือต้องมีแววว่าจะเติบโตต่อไปได้อีกในอนาคตค่ะ
อ๋อ คือเน้นทั้งปันผล ทั้งคุณภาพ แล้วก็การเติบโตด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Smart Beta นะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนการลงทุนตามดัชนีตลาดแบบเดิมๆ ที่แบบว่าดูตามขนาดบริษัทอย่างเดียว แต่ DGRW เนี่ยเขาจะเลือกหุ้นแล้วก็ให้น้ำหนักโดยดูปัจจัยพื้นฐาน อย่างกรณีนี้ก็คือเน้นคุณภาพกับการเติบโตของกำไรเป็นหลักเลยค่ะ เพื่อหาหุ้นที่แข็งแกร่งจริง ๆ แล้วก็โตไปเรื่อย ๆ ได้
เข้าใจครับ ไอ้ Smart Beta นี่คือเลือกอย่างมีหลักการไม่ใช่ตามขนาดอย่างเดียว แล้วหลักเกณฑ์ที่ DGRW ใช้คัดหุ้นจริง ๆ จัง ๆ เลยมีอะไรบ้างครับ
หลักๆ มี 3 แกนค่ะ ข้อแรกเลยต้องเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องจ่ายยิวสูงที่สุด คือน้ำหนักจะไปอยู่ที่คุณภาพมากกว่า
ครับผม
ข้อ 2 คุณภาพต้องสูง อันนี้ก็จะวัดจากหลายอย่างเลย เช่น ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น คือตัวนี้มันจะบอกว่าบริษัทเนี่ยทำกำไรได้เก่งแค่ไหนเทียบกับเงินของผู้ถือหุ้นเอง แล้วก็ดูเรื่องการเติบโตของกำไร สภาพคล่อง แล้วก็ระดับหนี้สินด้วยค่ะ ว่าไม่สูงเกินไป
อืมอืมอืม
และข้อ 3 ค่ะ ต้องมีแนวโน้มการเติบโตที่ดี อันนี้ก็จะดูจากการคาดการณ์กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ในอีก 5 ปีข้างหน้า แล้วก็ดูโมเมนตัมราคาหุ้นประกอบด้วยค่ะ
อ๋อ คือดูทั้งปัจจุบันทั้งคาดการณ์อนาคตเลย พอจะเห็นภาพแล้วครับ แล้วมีตัวอย่างหุ้นในพอร์ตไหมครับ เช่นช่วงปี 2025 มีตัวไหนเด่นๆบ้าง
ค่ะ ถ้าดูข้อมูลช่วงนั้นก็จะมีหุ้นที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีอย่าง Microsoft Apple Visa นะคะ หรือ Johnson Johnson Procter Gamble Home Depot แล้วก็ Broadcom ก็มีค่ะ จะเห็นว่ามีหุ้นเทคใหญ่ ๆ แล้วก็หุ้นโตคุณภาพดีอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะพอร์ตมันจะคล้ายๆ การผสมกันระหว่างหุ้นเติบโต อาจจะนึกถึงกองทุนอย่าง SCHG กับหุ้นปันผลอย่าง SCHD นะคะ แต่ DGRW เนี่ยจะเอียงไปทางหุ้นโตคุณภาพดีที่จ่ายปันผลด้วย มากกว่าหุ้นปันผลสูงแต่แบบว่าโตช้าค่ะ
การที่เน้นคุณภาพกับการเติบโตที่คาดการณ์แบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงไหมครับว่าแบบเราอาจจะเลือกหุ้นที่ ดูดีบนกระดาษ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาด
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือแน่นอนค่ะว่าการคาดการณ์อนาคตเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนอยู่แล้ว กลยุทธ์นี้เขาพยายามลดความเสี่ยงตรงนั้น โดยการให้น้ำหนักกับคุณภาพปัจจุบันที่มันจับต้องได้ เช่นกำไรหนี้สินพวกนี้ค่ะ ควบคู่ไปกับการมองแนวโน้มในอนาคต แต่ก็ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรรับประกันได้100%การที่ DGRW เขากระจายลงทุนในหุ้นประมาณ 300 ตัว ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงจากหุ้นตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะค่ะ
ครับครับ ชัดเจนขึ้นครับ ขอบคุณครับ แล้วถ้ามองในแง่ผลตอบแทนล่ะครับ สถิติอื่น ๆ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ ตัวเลขคร่าวๆนะคะ Dividend Yield หรืออัตราปันผลตอบแทนเนี่ย มักจะอยู่แถวแถวประมาณ 2.2%ถึง 2.5%ต่อปี อาจจะไม่ได้สูงเท่ากองที่เน้นปันผลมากๆนะคะ แต่ถ้าไปดู total return คือผลตอบแทนรวมทั้งหมด ทั้งจากราคาหุ้นที่ขึ้นบวกกับปันผลด้วยเนี่ย เฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังจะอยู่ราวๆ 11-12%ต่อปีค่ะ ซึ่งก็จะสะท้อนการเติบโตได้ค่อนข้างดี ส่วนการจ่ายปันผลก็อาจจะเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาสแล้วแต่ช่วงค่ะ มีหุ้นในพอร์ตก็ประมาณ 300 ตัว
อาจจะเหมาะกับนักลงทุนกลุ่มไหนเป็นพิเศษครับ
ก็น่าจะเหมาะกับคนที่มองหาการเติบโตของเงินลงทุนเป็นหลักนะคะ แต่อยากได้ปันผลมาช่วยเสริมสภาพคล่องบ้าง หรือแบบว่าเป็นเหมือนเบาะรองรับความผันผวนนิดหน่อย หรืออาจจะเป็นนักลงทุนวัยกลางที่กำลังสร้างพอร์ต ต้องการความสมดุลระหว่าง capital gain กับกระแสเงินสดรับอะค่ะ แล้วก็กลุ่มมือใหม่ที่อยากลงทุนในหุ้น แต่ก็ยังกลัวความเสี่ยงจากการถือหุ้นเติบโตเพียวๆ หรือหุ้นรายตัว DGRW ก็ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีค่ะ
แล้วคนที่ไม่เหมาะล่ะครับ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องการยิวสูงๆ เพราะใช้จ่ายเป็นหลัก เช่น คนวัยเกษียณ หรือสาย income จ๋าๆเลย กองทุนอย่าง SCHD หรือJEPI อาจจะตอบโจทย์ได้ตรงกว่า เพราะยิวของ DGRW ไม่ได้เน้นสูงขนาดนั้นค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้ถ้าให้เทียบกับ ETF ปันผลตัวอื่นแบบสั้นๆ เลย จุดต่างสำคัญสำคัญคืออะไรครับ
ถ้าเทียบกับ SCHD ที่อ้างเรื่องปันผลสูงนะคะ DGRW จะยอมรับปันผลที่ต่ำกว่าหน่อย เพื่อแลกกับโอกาสที่ราคาหุ้นจะโตได้มากกว่า เพราะมีสัดส่วนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเยอะกว่า SCHD ค่ะ พูดง่ายๆ คือ SCHD อาจจะเน้นรับเงินปันผลวันนี้ DGRW จะเน้นโตไปเรื่อยๆ พร้อมกับรับปันผลระหว่างทางไปด้วย
อ๋อ ชัดเจนครับ แล้วถ้าเทียบกับพวก DGRO หรือ VIG ที่เป็นสาย Dividend Growth เหมือนกันล่ะครับ
ค่ะ กลุ่ม DGRO หรือ VIG เนี่ยก็เน้นการเติบโตของปันผลคล้ายๆกัน แต่ DGRW อาจจะมีเกณฑ์คัดกรองด้าน Quality หรือคุณภาพที่เข้มข้นชัดเจนกว่า แล้วก็ Dividend Yield ของ DGRW มักจะสูงกว่า VIG อยู่นิดหน่อยค่ะ
สรุปแล้วหัวใจสำคัญของ DGRW ก็คือการพยายามหาจุดสมดุล ระหว่างการเติบโตของมูลค่าหุ้น กับกระแสเงินสดจากเงินปันผล โดยไปคัดเฉพาะหุ้นคุณภาพดี ที่เรียกว่าโตแล้วยังจ่าย ไม่ใช่แค่จ่ายแต่ไม่ค่อยโตแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งกลยุทธ์ Smart Beta ที่เน้นคุณภาพกับการเติบโตนี่เอง ก็น่าจะทำให้พอร์ตมันแข็งแรง ทนทานต่อสภาวะตลาดที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ดีกว่าการเลือกข้างไปทางใดทางหนึ่งสุดๆ ไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ด้วยความที่ DGW เขาผสมผสานทั้งคุณภาพ การเติบโตแล้วก็ปันผลเข้าด้วยกันแบบนี้เนี่ย การมีสัดส่วนการลงทุนแบบนี้อยู่ในพอร์ตของเรา มันจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งในระยะยาวได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจที่มันอาจจะแตกต่างกันออกไป เทียบกับการที่เราเน้นแต่ปันผลสูงๆอย่างเดียว หรือเน้นแต่การเติบโตแบบสุดขั้วไปเลยนะคะ ลองไปพิจารณากันดูค่ะ